ใครอยากจะทำบุญด้วยแรงทรัพย์ รับพระผงขุนแผน รุ่นปราบมารรุ่นโปรด เทวดารุ่นโปรดเศรษฐีเนี่ยมาที่วัดป่าพุทธารามได้พระผงรุ่นนี้ดีมากครับ วันนี้ก็ผมก็มาไลฟ์บอก ให้เข้าใจกับ เหตุการณ์แผ่นดินไหวใครได้พระผงรุ่นนี้ไปก็ถือว่าโชคดีเพราะบุญบารมีจากพระผงจะช่วยคุ้มครองให้เรารอดพ้นจากอุบัติเหตุนี้ได้เพราะฉะนั้นใครที่ มีโอกาสก็อย่าลืมนะครับไปเช่าบูชาเอาเงินมาสร้างโบสถ์พระผงขุนแผนรุ่นโปรดเศรษฐีรุ่นปราบมารรุ่นโปรดเทวดาเรานำมาพกพาแล้วตัวเราเองก็จะมีแต่สิ่งดีๆเพราะว่าพระผงรุ่นนี้ก็มีมวลสาร มาหลายอย่างเอามาสร้างพระผงรุ่นนี้ก็คือหนึ่งดินเกล็ดป่าช้าผมไปนำมาด้วยตัวผมเองครับดินเกล็ดป่าช้าเนี่ยไปทำพิธีพลีกรรมกับอาจารย์หนู ผู้ที่รู้ใจเข้าไปทำพิธีพลีกรรมเอาดินเกล็ดป่าช้ามาเพราะดินเกล็ดป่าช้านี่คือเป็นดินแห่งผ่านความตายความเสียหายกลับกลายมาเป็นดีนี่คือการที่เรานำดินเกล็ดป่าช้าหรือว่าดินเกล็ดวัดมาสร้างเป็น วัตถุมงคลก็จะมีหินเขี้ยวหนุมาน กับการที่เราเอามาสร้างแล้วก็จะมีเครือเถาหลงเนี่ยเครือ เถาหลงเนี่ยก็คือจะเอามาสร้างเป็นวัตถุมงคลแล้วก็จะมีว่าน ต่างๆเอามาสร้างแล้วก็จะมีมะพร้าวหน้าผาหาวเนี่ยคือจุด สิ่งที่ดีเพราะว่ามะพร้าวชนิดนี้เป็นมะพร้าวที่ทลายเหนียวเกาะเกี่ยวอยู่กลางลำต้นไม่ยอมหล่นลงมาเนี่ยถึงจะมีเหตุการณ์เพศภัยร้ายยังไงก็ไม่มีหล่นเพราะว่าทำไมคน โบราณถึงจะ ศรัทธาใน ความเหนียวของมะพร้าวหน้าผาหาวเนี่ย แผ่นดินไหวแค่ไหนก็ไม่มีโอกาสที่จะแตกปักหักพังได้ด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็มีภูมิจิตภูมิธรรมท่านก็เอานำมะพร้าวหน้าผาหาวเนี่ยมาทำเป็นวัตถุมงคลช่วงนี้ จะมีเหตุการณ์ แผ่นดินไหวก็ขอให้ท่านเอาไปบูชามาพกไว้ท่านจะได้รอดพ้นภัยจาก เหตุภัยครั้งนี้เลยครับเนี่ยมะพร้าวนภาหาวลูกนี้ผมก็เก็บไว้อีกชุดหนึ่งผมก็เอาไปถวายหลวงพ่อสุรินทร์ท่านก็เอามาสร้างพระผงขุนแผนรุ่น ปราบมารรุ่นโปรดเศรษฐี รุ่นโปรดเทวดาใครอยากจะนำมาบูชาได้ก็เนี่ยคือมวลสารต่างๆเนี่ยผมก็จำไม่ได้หลายอย่างที่ผมเอาเอามาถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็สร้างก็จะมี หนึ่งก็คือจะมี ว่าน ว่านปู่ฤาษีเนี่ยซึ่งไปทำพิธีพลีกรรมนำจากเขาที่เราเอาลงมานี่แหละว่านชนิดนี้ด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เอาไปบดเป็นมวลสาร กับการที่เราเอามาสร้างเป็นพระผงมีว่านปู่ฤาษี หรือว่าว่านมะอุเนี่ยผมก็บอกให้รู้ว่าว่านชนิดนี้เป็นว่านที่ดีมากเลยครับบ้านที่ขลังมาก ใครยังไม่เคยศึกษาก็เข้ามาศึกษาได้ในช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี เดี๋ยวลงไปครับสงสัยคงมีคนมาดูดวง ฮัลโหล อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค ครับสวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยพาไปชม วันนี้ผมก็จะพามาดูมารู้จักกับ ว่านยามหามงคล เอาไว้ป่น เป็นมวลสารกับ การเวลาเราทำวัตถุมงคล วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่ง ผ่านการ ย้ายตำแหน่ง ปีนักษัตริย์ไทยผ่านมาได้สองวัน หลังจากวันที่ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นปีมะโรงอยู่ อพอก็บอกให้รู้ว่าพอเข้า วันที่ยี่สิบเก้าก็เป็นปีมะเสงซึ่งช่วงนี้ก็จะมีเหตุการณ์ แผ่นดินไหว สำหรับท่านใดที่อยากจะมาศึกษามาดูมาเรียนรู้กับมวลสารกับการเราสร้างวัตถุมงคล เอาไว้ปนเป็นมวลสารเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา ให้ดูให้รู้จักกับ นี่คือ เป็นมะพร้าว มะพร้าว กลางหาวหรือมะพร้าวนภาหาวหรือมะพร้าว ทลายเหนียวที่เกาะเกี่ยวอยู่กลางลำต้นเนี่ย เอาไว้ป่นเป็นมวลสารกับงานสร้างพระผงขุนแผน รุ่น ปราบมารรุ่นโปรดเศรษฐี รุ่นโปรดเทวดาของวัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสติ เพราะว่ามะพร้าวชนิดนี้ผมไปทำพิธีพลีกรรม นำมาด้วยตัวผมเองอีกส่วนหนึ่งผมก็เอาถวาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อ สุรินทร์รัตนโชโตท่านก็เอาไปทำเป็นมวลสาร กับการสร้างพระผง รุ่นปราบมารรุ่นโปรดเศรษฐีรุ่นโปรดเทวดาวันนี้ผมก็จะมาอธิบายความหมายกับ เกี่ยวกับมะพร้าวกลางหาว บางท่านก็อาจยังไม่เข้าใจหรืออาจจะ สงสัยว่ามะพร้าวกลางหาวเนี่ย มี อานุภาพยังไงถึงได้นำมาสร้างเป็นวัตถุมงคล เป็นมวลสารกับการสร้างวัตถุมงคล สร้างพระผง รุ่นโปรดเศรษฐีรุ่นปราบมาร รุ่นโปรดเทวดาที่ผมนำมาวันนี้ก็จะมาอธิบายคือสมัยพุทธกาลที่ยาวนานมาเนี่ยสมัยพุทธกาลที่ยาวนานก็จะมีเหตุการณ์แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดเนี่ย ด้วยมีฤาษี อยู่สามตน ซึ่งเป็นเพื่อนเป็นมิตรกันเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะมาอธิบายว่าทำไม ถึงได้เอามะพร้าวกลางหาวเนี่ยมะพร้าวกลางหาวเนี่ยมายังไงผมก็จะอธิบาย ด้วยฤาษีสามตนตนหนึ่งอยู่เขา โทรมาศอีกตนหนึ่งอยู่เขาทุกคนละบาทอีกตนหนึ่งอยู่เขาคิดจกูดซึ่งฤาษีสามตน นี้ก็เป็นเพื่อนกันด้วย มีการ มีญาณอย่างรู้รู้ว่า จะมีเหตุการณ์ แผ่นดินไหวภูเขาไฟ จะระเบิดเนี่ย ก็ด้วยบอกว่าจะหา มวลสารหรือว่ากับหาการที่จะสร้างวัตถุมงคลเอาไว้ให้ ลูกหลานหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาเอามายึดเหนี่ยวทางจิตใจนี่จะ ตกลงจะเอาอะไรก็ด้วยจะเอามะพร้าว มองเห็นก็คือมะพร้าวหน้าผาหาว เป็นมะพร้าวที่ทลายเหนียวที่เกาะเกี่ยวอยู่กลางลำต้นไม่ยอมหล่นลงมาเนี่ยเป็นมะพร้าวซึ่งมีน้ำ อยู่กลาง ลำต้นเนี่ยน้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นมะพร้าวน้ำมะพร้าวที่บริสุทธิ์มะพร้าวที่ก็เป็นมะพร้าวที่มีเทวดาคอยปกปักรักษา ฤาษีถึงนำมาทำเป็นมวลสารด้วยมะพร้าวนี้คนที่ศึกษาเข้าใจก็จะได้รู้ไว้ว่าเอามาทำเป็นมวลสารโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุรินทร์รัตนโชโตวัดป่าพุทธารามวัดธรรมติท่านก็เอามา เอาสร้างเป็นมวลสารเอาไว้แจก ให้ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจนี่ใครมีพระผงขุนแผน รุ่น ปราบมารรุ่นโปรดเศรษฐีรุ่นโปรดเทวดานี่เขาบอกให้รู้ว่า สุดยอดครับใครที่เอามาบูชาไว้ก็จะ เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวหรือเกิดไฟไหม้นี่จะคุ้มครองได้ ด้วยพระผงรุ่นนี้ก็จะมีมวลสารต่างๆเอามาสร้างก็คือจะมีอันหนึ่งก็คือจะมีมะพร้าวกลางหาวหรือมะพร้าวทลายเหนียวที่เกาะเกี่ยวอยู่กลางลำต้นเนี่ยผมได้ทำพิธีพลีกรรมนำมาอ่าเอามาให้หลวงพ่อท่านเอามาบดเป็นมวลสารกับสร้างพระผงรุ่นนี้ได้ใครบูชาไว้ก็จะเกิดแต่สิ่งดีๆใครบูชาแล้วก็จะเกิดทำให้มีความโชคดีมั่งมีได้ครับพระผงรุ่นนี้ดีมากเพราะว่าผมเป็นคนที่ไปหามวลสารมาด้วยตัวผมเองอ่าเริ่มต้นจากที่ทำพิธีพลีกรรมอ่านำมะพร้าวนภาหาวที่ทลายเหนียวที่เกาะเกี่ยวอยู่กลางลำต้นน่ะอยู่ข้างโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามได้ทำพิธีเพราะว่ามะพร้าวชนิดนี้จะอยู่ต้นมะพร้าวที่มีเทวดาปกปักรักษาหรือเป็นมะพร้าวที่อยู่ตำแหน่งแผ่นดินเก่าดินเก่าเขาถ้ำเสืออีกลูกหนึ่งนี้แต่ลูกนี้ผมเอามาจากดินเก่าเขาถ้ำเสือเพราะว่าเอามาจากไร่สุขสมบูรณ์เพราะว่าต้นมะพร้าวต้นนั้นที่ผมไปเอามาวันนั้นก็จะมีเทวดาคอยปกปักรักษาผมก็ได้เก็บไว้เอาไว้ดูเพื่อจะได้รู้ได้ศึกษานี่คือเป็นมะพร้าวเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูมะพร้าวที่เกิดเกิดนภาหาวมะพร้าวที่มีทลายเหนียวที่เกาะเกี่ยวและกลางลำต้นเป็นมะพร้าวที่ไม่ยอมหล่นลงมาเนี่ยผมก็จะเอามาให้ดูให้รู้ว่าก็จะเกิดเป็นมะพร้าวหลอดชนิดนี้ครับเนี่ยเป็นมะพร้าวหลอดเนี่ยเป็นมะพร้าวหลอดหรือเป็นมะพร้าวเป็นคดมะพร้าวเดี๋ยวเอาออกให้ดูให้รู้ชัดๆอ่านี่มะพร้าวต้นนี้ก็จะมีมะพร้าวกลายเป็นมะพร้าวหลอดนี่คือมะพร้าวหลอดที่ผมเอามาสร้างเป็นวัตถุมงคลใครมีมะพร้าวหลอดชนิดนี้ไว้ก็จะเป็นมะพร้าวที่ดีนี่มะพร้าวหลอดนี่คือมะพร้าวหลอดที่ทำพิธีพลีกรรมนำมาเอาไว้เพื่อเป็นมวลสารหรือว่าเอามาเป็นวัตถุมงคลเป็นเครื่องรางอีกชนิดหนึ่งซึ่งใครมีไว้ก็จะเกิดแต่สิ่งดีๆกับตัวตัวผู้ครอบครองครับนี่มะพร้าวหลอดที่ผมออกมาจากต้นมะพร้าวนภาหาวต้นนี้มะพร้าวต้นนี้ก็จะมีเทวดาปกปักรักษาซึ่งก็จะเกิดเป็นมะพร้าวนภาหาว ที่เป็นมะพร้าวทลายเหนียวที่เกาะเกี่ยวอยู่กลางลำต้นบางคนก็อาจจะสงสัยว่า มะพร้าวนภาหาวนี่เกิดขึ้นยังไง หรือตำนานตำรามาจะอย่างไงก็ผมก็อธิบายให้เข้าใจว่า ด้วยสมัยพุทธกาลที่ยาวนานก็จะมีฤาษี สามตนตนหนึ่งอยู่เขาชลมาศอีกตนหนึ่งซึ่งอยู่เขาทุกคนละบาทอีกตนหนึ่งอยู่เขา คิชกูฏ ฤาษีสามตนนี้เป็นมิตรที่ดีต่อกัน รู้เหตุการณ์หลักยาน อย่างรู้ว่าจะมีเหตุการณ์เกิดแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดเนี่ย ฤาษีสามตนนี้ก็ได้ปรึกษากันก็จะหามะพร้าวนภาหาว มาทำเป็น เครื่องรางหรือวัตถุมงคลให้ลูกศิษย์ลูกหาไว้พกบูชาเนี่ยอันนี้คือมะพร้าวนภาหาวนะครับ ซึ่งมะพร้าวนภาหาวเนี่ยทำไมถึงเรียกนภาหาวหรือเรียก กลางหาว มะพร้าวกลางหาวนี่เป็นมะพร้าวที่ทลายเหนียว เกาะเกี่ยวอยู่กลางลำต้นไม่ยอมหล่นลงมาบางที ใบหรือทางได้ทลายลงไปแต่ มะพร้าวชนิดนี้ก็จะมี ทลาย เกาะเกี่ยวอยู่กลางลำต้นเนี่ยใบสูงขึ้นไปจน มิดชิดก็ยังไม่ยอมหล่นนี่เขาเรียกว่ามะพร้าวนภาหาวใครที่มีมะพร้าวชนิดนี้เก็บไว้ดีๆนะครับเป็นมะพร้าวที่มี เทวดาปกปักรักษาหรือว่า เป็นมะพร้าวที่ศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์เขาว่ามะพร้าวโทรสิทธิ์เป็น วัตถุโทรสิทธิ์อีกชนิดหนึ่งซึ่งเราเอามาทำเป็นมวลสารเพราะว่ากับการที่ผมได้นำมวลสารต่างๆเอามาให้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ <coughs> ท่านสร้างโบสถ์สร้างมหาโบสถ์มหาอุดเนี่ย เอามาทำเป็นมวลสารกับการสร้างพระผงขุนแผนรุ่นโปรดเศรษฐีรุ่นปราบมาร กับการที่เราเอา ทำพิธีพีกรรมนำมานี่ก็จะมีดินเกล็ดป่าช้า หรือว่าดิน เกล็ดวัดดินเกล็ดป่าช้านี่ตำนานมาอย่างไงเป็นดินที่ผ่าน การ ฝังกบคนตายมาหรือผ่านการตายมาเนี่ยเป็นดินที่ค่อนข้างจะมีอาถรรพ์เพราะฉะนั้นเราต้องทำพิธีพีกรรมนำมาเพราะว่าตัวผมเองก็ไปทำพิธีพีกรรม กับอาจารย์หนูเพื่อนผมเนี่ยไปทำมาเอามา ถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เอามาบด มาแปรธาตุ สร้างเป็นพระผงขุนแผนรุ่นนี้ใครมีพกไว้ดีมากเลยครับยิ่งมีเหตุการณ์ แผ่นดินไหวหรือเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดหรือมีการไฟไหม้เนี่ย คุ้มภัยได้ดีเพราะว่ามวลสารที่เอามาสร้าง พระรุ่นนี้ก็จะมีหนึ่งดินเกล็ดป่าช้าหรือว่าเกล็ดวัดสองก็จะมีมะพร้าวณผาหาวหรือมะพร้าวทลายเหนียวที่เกาะเกี่ยวอยู่กลางลำต้นเนี่ย บางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่ามะพร้าวนภาหาวคืออะไรแล้วก็จะมี หิน หิน ชนิดนี้ก็คือหินเขี้ยวหนุมาน กับการที่เอามาบดเป็น ดินผงป่นเป็นมวลสารกับสร้างพระผงเนี่ยพระผงรุ่นนี้ก็จะมีหินเขี้ยวหนุมาน กับการทำพิธีพิธีกรรมนำมาให้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านแปรธาตุเอามาสร้างเป็น วัตถุมงคลให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าญาติโยมเอาบูชาเพื่อเป็นทุนสร้างโบสถ์เนี่ยใครบูชา ไปปัจจัยที่ท่านเอามา ถวายเนี่ยเอามาเช่าบูชาเนี่ยก็จะเป็นทุนสร้างโบสถ์สร้างวิหารทานได้อย่างดีเลยครับเป็นบุญแก่ผู้ที่มีพระรุ่นนี้ไว้เนี่ยผมก็จะบอกให้ เดี๋ยวจะให้ดูให้ดู กับ เดี๋ยววันนี้จะพาให้ดูให้รู้กับ มุมวัตถุมงคลหรือว่ามุมมวลสารกับการที่เราเอาไปสร้างเป็นพระ ผงขุนแผนรุ่นปราบมารรุ่นโปรดเศรษฐีมีอะไรบ้างก็จะมี มะพร้าวมะพร้าวนภาหาว หรือเป็นมะพร้าวทลายเหนียวที่เกาะเกี่ยวอยู่กลางลำต้นเนี่ย คนใดที่รู้เรื่องนี้ก็จะเข้าใจดีว่ามะพร้าวนี้ มีตำนานมายังไงแล้วก็จะมีหิน ดินเก่าหรือหิน ดิน จากแผ่นดินเก่า เขาถ้ำเสือก็ได้หรือว่าหินดินเก่า ที่เราเรียกว่าหินเขี้ยวนุมาน อันนี้เป็นมะพร้าวหลอด มะพร้าวหลอดหรือคดมะพร้าวนี่ ผมก็จะได้มานำมาเอาไว้เป็น เครื่องรางอีกชนิดหนึ่งซึ่งเอามายึดเหนี่ยวจิตใจให้ได้ดีแล้วก็จะเอามาทำเป็น ราหูทรงครุฑเนี่ยทำจิตบริสุทธิ์บูชาไว้ อันนี้ก็คือจะเป็น ว่าน ว่านยามหามงคล เป็นว่าน ปู่ฤาษี หรือว่านมะอะอุ ว่านปู่ฤาษีนี่ออกดอกจะบอกโชคใหญ่นี่ โชคใหญ่กำลังมานี่ก็ให้รู้ว่านี่คือว่านมะอะอุหรือว่านปู่ฤาษี ว่านชนิดนี้ก็ จะให้โชค โชคลาภหรือ ก็บอกให้ทราบว่าใครมีไว้แล้วจะมีแต่เกิดแต่สิ่งดีๆว่า ว่านชนิดนี้ก็ ตัวผมเองก็จะเรียกว่าน มะอะอุหรือว่านปู่ฤาษีหรือสถานที่บางที่ก็จะเรียกว่านอุตพิษใครคิดในสิ่งที่ดีก็จะเกิดแต่ผลดี เนี่ยผมเองก็ปลูกว่านชนิดนี้ไว้ อ่าใครที่อยากสนใจอยากจะศึกษามารู้ว่าว่านชนิดนี้ให้คุณยังไงก็คอยติดตามดูได้นะครับ อ่าเวลาว่านชนิดนี้ออกดอกก็จะบอกว่าโชคใหญ่กำลังมา นี่ ว่านชนิดนี้เกิดเป็นว่านมะอะอุว่านปู่ฤาษี เวลาว่านมะอะอุออกดอกบอก ตำแหน่งโชคใหญ่ให้เอา มา เอาบุหรี่มาคูมาถวายท่านปู่ฤาษีแล้วจะท่านจะได้โชคดี นี่คือเคล็ดเกตมงคลอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมก็จะบอก วิธี
ออกดอกบอกโชคใหญ่ให้เอา บุหรี่หมากพลู มาถวายปู่ฤาษี แล้วผู้ที่ ครอบครองจะได้มีแต่ความโชคดี นี่คือว่านมะอะอุ หินดินเก่าหินเขี้ยวหนุมาน กับการที่เราทำพิธีพลีกรรมนำมา เอาไว้สร้างเป็นมวลสาร มะพร้าวหลอด หรือคดมะพร้าว คดมะพร้าวนี่มักจะเกิดกับต้น มะพร้าวต้นไหนที่มีเทวดาคอยปกปักรักษา หรือว่าเทวดาคอยคุ้มครอง อบอกให้เข้าใจรู้ไว้ว่านี่คือมะพร้าวหลอด
เอามาทำเป็น มวลสาร กับการสร้างพระผง ขุนแผน รุ่นปราบมารรุ่น โปรดเทวดาและ รุ่น เศรษฐีเนี่ย มะพร้าวชนิดนี้ก็ผมก็ได้ ทำพิธีพลีกรรมเอามา นำมาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสุรินทร์ท่านก็นำเอาไปสร้างเป็น วัตถุมงคลเพื่อจะให้ปกปักรักษา ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่า ผู้มีจิตศรัทธาเอาไว้คุ้มครองให้ปลอดภัย จากเหตุร้ายกลายเป็นดีเนี่ยมะพร้าวชนิดนี้คือเขาเรียกว่ามะพร้าวนภาหาวหรือมะพร้าวกลางหาว เป็นมะพร้าวทลายเหนียวเกาะเกี่ยวอยู่กลางลำต้นเนี่ย ถ้าคนใดที่เอามาทำเป็นวัตถุมงคลก็จะเป็นสิ่งที่ดี ผมก็จะนะ ผมก็จะมาเล่า ใครอยากจะทำบุญด้วยแรงทรัพย์ รับพระผงขุนแผน รุ่นปราบมารรุ่นโปรด เทวดารุ่นโปรดเศรษฐีเนี่ยมาที่วัดป่าพุทธารามได้พระผงรุ่นนี้ดีมากครับ วันนี้ก็ผมก็มาไลฟ์บอก ให้เข้าใจกับ เหตุการณ์แผ่นดินไหวใครได้พระผงรุ่นนี้ไปก็ถือว่า เป็นสิ่งที่โชคดีเพราะบุญบารมีจากพระผงจะช่วยคุ้มครองให้เรารอดพ้นจากอุบัติเหตุนี้ได้เพราะฉะนั้นใครที่ มีโอกาสก็อย่าลืมนะครับไปเช่าบูชาเอาเงินมาสร้างโบสถ์พระผงขุนแผนรุ่นโปรดเศรษฐีรุ่นปราบมารรุ่นโปรดเทวดาเรานำมาพกพาแล้วตัวเราเองก็จะมีแต่สิ่งดีๆเพราะว่าพระผงรุ่นนี้ก็มีมวลสาร มาหลายอย่างเอามาสร้างพระผงรุ่นนี้ก็คือหนึ่งดินเกล็ดป่าช้าผมไปนำมาด้วยตัวผมเองครับดินเกล็ดป่าช้าเนี่ยไปทำพิธีพลีกรรมกับอาจารย์หนู ผู้ที่รู้ใจเข้าไปทำพิธีพลีกรรมเอาดินเกล็ดป่าช้ามาเพราะดินเกล็ดป่าช้านี่คือเป็นดินแห่งผ่านความตายความเสียหายกลับกลายมาเป็นดีนี่คือการที่เรานำดินเกล็ดป่าช้าหรือว่าดินเกล็ดวัดมาสร้างเป็น วัตถุมงคลก็จะมีหินเขี้ยวหนุมาน กับการที่เราเอามาสร้างแล้วก็จะมี เครือเถาหลงเนี่ยเครือ เถาหลงเนี่ยก็คือจะเอามาสร้างเป็นวัตถุมงคลแล้วก็จะมีว่าน ต่างๆเอามาสร้างแล้วก็จะมีมะพร้าวหน้าผาหาวเนี่ยคือจุด สิ่งที่ดีเพราะว่ามะพร้าวชนิดนี้เป็นมะพร้าวที่ทลายเหนียวเกาะเกี่ยวอยู่กลางลำต้นไม่ยอมหล่นลงมาเนี่ยถึงจะมีเหตุการณ์เพศภัยร้ายยังไงก็ไม่มีหล่นเพราะว่าทำไมคน โบราณถึงจะ ศรัทธาใน ความเหนียวของมะพร้าวหน้าผาหาวเนี่ย แผ่นดินไหวแค่ไหนก็ไม่มีโอกาสที่จะแตกปักหักพังได้ด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็มีภูมิจิตภูมิธรรมท่านก็เอานำมะพร้าวหน้าผาหาวเนี่ยมาทำเป็นวัตถุมงคลช่วงนี้ จะมีเหตุการณ์ แผ่นดินไหวก็ขอให้ท่านเอาไปบูชามาพกไว้ท่านจะได้รอดพ้นภัยจาก เหตุภัยครั้งนี้เลยครับเนี่ยมะพร้าวนภาหาวลูกนี้ผมก็เก็บไว้อีกชุดหนึ่งผมก็เอาไปถวายหลวงพ่อสุรินทร์ท่านก็เอามาสร้างพระผงขุนแผนรุ่น ปราบมารรุ่นโปรดเศรษฐี รุ่นโปรดเทวดาใครอยากจะนำมาบูชาได้ก็เนี่ยคือมวลสารต่างๆเนี่ยผมก็จำไม่ได้หลายอย่างที่ผมเอาเอามาถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็สร้างก็จะมี หนึ่งก็คือจะมี ว่าน ว่านปู่ฤาษีเนี่ยซึ่งไปทำพิธีพลีกรรมนำจากเขาที่เราเอาลงมานี่แหละว่านชนิดนี้ด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เอาไปบดเป็นมวลสาร กับการที่เราเอามาสร้างเป็นพระผงมีว่านปู่ฤาษี หรือว่า ว่านอุตพิษหรือว่านมะอุเนี่ยผมก็บอกให้รู้ว่าว่านชนิดนี้เป็นว่านที่ดีมากเลยครับว่านที่ขลังมาก ใครยังไม่เคยศึกษาก็เข้ามาศึกษาได้ในช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี เดี๋ยวลงไปครับสงสัยคงมีคนมาดูดวง ฮัลโหล อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค